ใบพัดหมุนทำงานบ่นะครับเนาะถ้ามัน ถ้ามันหมุนนี่ก็ต้องไปเบิ่งด้านหลังเนาะเนาะว่ามีหยังตันลมบ่เนาะเนาะเพราะว่าตัวนี้เป็นแผงระบายความร้อนเนาะครับเนาะ เป็นคอยคอยร้อนเนาะครับเนาะส่วนด้านในเป็นคอยเย็น สวัสดีครับอยู่กับช่องโปแลนด์คือเก่าเนาะครับเนาะอ่ามื้อนี้นะครับเนาะพามาเบิ่งแอร์ครับ แอร์ที่มันบ่เย็นเนาะครับเนาะสาเหตุครับ อ่าแก้ไขอ่าปัญหาเบื้องต้นเนาะครับเนาะ นี่ครับด้านในนี่ครับ อันนี้ถอดออกมาได้เลยนะครับเนาะครับ นี่ครับมันถอดล่างได้นะครับเนาะนี่ครับเช็คว่ามันตันบ่นะครับเนาะ นี่ครับถ้าตันก็มาล้างครับนี่ครับถ้าแบบนี้ถือว่าตันนะครับเนาะ อ่ามีฝุ่นเต็มเลยนะครับเนาะ ก็เอาไปล้างได้นะครับเนาะ ถอดล้างได้นี่ครับถ้าถ้ามันบ่เย็นแล้วลมบ่แห้งครับเช็คตัวนี้ก่อนเลยนะครับเนาะ หนึ่งก็คืออ่าตัวกรองฝุ่นนะครับเนาะนี่ครับ ถอดล้างนะครับเนาะถอดล้างได้เองเลยครับบ่ต้องเอิ้นช่างก็ได้นะครับเนาะหนึ่งก็คืออ่า ก่อนจะล้างนะครับเนาะก็ อย่าลืมนะครับเนาะ ลงเบรกเกอร์ไฟก่อนนะครับเนาะเพื่อความปลอดภัยนะครับเนาะนี่ครับ นี่ครับสาเหตุที่ลมบ่แห้งนะครับเนาะอ่าตัวกรองฝุ่นตันนะครับเนาะ อ่าก็เอาไปล้างนะครับสามารถถอดได้ด้วยตนเองนะครับเนาะ นี่ครับถ้ามันตันนะครับเนาะมันก็ ก็จะลมบ่แห้งครับความเย็นก็จะออกบ่เต็มที่นะครับเนาะ ครับสองก็คือคอยล์ร้อนนะครับเนาะเบิ่งว่าอ่า ใบพัดหมุนทำงานบ่นะครับเนาะถ้ามัน ถ้ามันหมุนนี่ก็ต้องไปเบิ่งด้านหลังนะครับเนาะว่ามีหยังตันลมบ่นะครับเนาะเพราะว่าตัวนี้เป็นแผงระบายความร้อนนะครับเนาะ เป็นคอยคอยล์ร้อนนะครับเนาะส่วนด้านในเป็นคอยล์เย็นนะครับเนาะ นี่ครับ อ่าพัดลมตัวนี้จะเป็นพัดลมระบายความร้อนนะครับเนาะของแผงคอยล์ร้อนครับ นี่ครับ อ่าสาเหตุที่มันบ่ค่อยเย็นแล้วก็บ่ค่อยฉ่ำนะครับเนาะ อ่า นี่ครับ ตันนะครับเนาะ ด้านหลังครับแผงคอยล์ร้อนนะครับเนาะเด็ดตันครับ อ่าการระบายความร้อนบ่ดีนะครับเนาะเฮ็ดให้แอร์เราเย็นบ่ฉ่ำแล้วก็เปลืองไฟนะครับเนาะ เพราะว่ามันต้องระบายความร้อนด้วยพัดลมนะครับเนาะ นี่ครับ ระบายความร้อนด้วยพัดลมอ่าพัดลมก็จะเฮ็ดงานงานหนักขึ้นนะครับเนาะงานดนขึ้น แล้วก็เฮ็ดให้เปลืองไฟนะครับเนาะเพราะว่ามันระบายความร้อนนี่ครับ บ่ดีนะครับเนาะ นี่ครับ ด้านหลังนี่เป็นฝุ่นเบิดเลยนี่ครับต้องใส่แปรงครับ แปรงสีฟันนะครับเนาะแปรงสีฟันเก่านะครับเนาะหรือแปรงซักผ้าครับเอามา ค่อยๆลูบจักหน่อยนี่ครับมันก็จะออกครับนี่ครับ อ่าแก้ไขปัญหาเบื้องต้นได้นะครับเนาะ นี่ครับเอาเอาแปรงครับมาขัดขัดจักหน่อยนะครับเนาะมันก็จะออกนะครับเนาะ นี่ครับมันจะเบิ่งได้เลยว่ามันตันนะครับเนาะถ้า กรณีนี้นะครับเนาะ อ่าอาจจะเฮ็ดให้คอยของเรานี่ พังเร็วนะครับเนาะเป็นสนิมเป็นอ่าบ่เป็นสนิมก็เป็นขี้เกลือนะครับเนาะ อาจจะเฮ็ดให้รั่วได้นะครับเนาะก็ทางที่ดีก็ดูแลรักษาครับ อ่าถ้ามีเป็นแบบอ่า เป็น เป็นเจลเป็นสเปรย์นะครับเนาะอ่ามาฉีดพ่นล้างก็ได้ครับก็อาจจะมีขายตามท้องตลาดนะครับเนาะ ที่แบบฉีดเลยนะครับเนาะ อ่าผู้ที่บ่อยากซื้อนะครับเนาะก็ใช้แปรงสีฟันนี่ครับ แปรงสีฟันหรือแปรงซักผ้านี่ครับมาขัดๆออกจักหน่อยเนาะเนาะนี่ครับ เพื่อว่าจะให้ฝุ่นที่มันติดอยู่นี่ครับให้มันออกเนาะเนาะนี่ครับ พอมันตันเนาะมันจะช่วยได้อ่าระดับหนึ่งเนาะครับเนาะก่อนจะเรียกช่างเนาะครับเนาะ ถ้าบ่แน่ใจก็อย่าไปเฮ็ดเองเนาะครับเนาะอย่าเอาน้ำไปสาดล้างเด้อเพราะว่ามันมีมอเตอร์อ่า พัดลมอยู่ด้านในเนาะครับเนาะอาจจะช็อตได้เนาะครับเนาะนี่ครับ สาเหตุที่แอร์บ่เย็นเนาะครับเนาะ แอร์ไม่เย็นแอร์ไม่ฉ่ำแล้วก็เปลืองไฟนำเนาะครับเนาะอ่ากรณีแบบนี้เนาะครับเนาะนี่ครับ แก้ปัญหาเบื้องต้นเนาะครับเนาะ ครับสุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องโปแลนด์พาเลาะนี่ด้วยครับขอบคุณครับ